สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใกล้ชิดมิตรสหายทุกท่านทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็มาพบกับเราสองคนตามเคยในช่อง
BM ชวนแซ่บครับพี่น้องครับผม
ครับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาชวนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับเบิ่งรสเมนูเรา ต้มแซ่บปลาดอลี่แล้วก็ตำบักหุ่งครับ ผักเราก็ข้างรั้วคือเก่า ผักผักเกษตรครับ
ผักเกษตรกฐินพี่น้อง
เขาเบิ่งนู่นนี่
โอ้ย
คักกว่าโลหนึ่งพู้นล่ะนี่ โพดโพขายันแต่เจ้าของบ่อิ่ม มาครับผมพี่น้อง
อ่ะบ่บอกอย่างไรพี่น้อง
ครับผม
ลุยกันเลยครับ
ลุยกันคือเก่าล่ะครับตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งเหิม
เด้อไป
แช่ไว้ในตู้เย็นอยู่ประมาณจักสามสี่มื้อแล้วว่าสิมาตำกินกรอบกรอบว่าซั้น
ต้มยำปลาดอรี่พี่น้อง
อืมซอยเข้าไปนี่โอ้ย หายก็กินหมากอิหยังเนาะบักม่วง
รับแรกเขาต้องสาน้ำมันก่อน
อืม เด็ดอยู่ครับ ฝีมือเจ้าของตำ ย่องอยู่ของ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
ขอท่าปลาเรือ
เบ้ยใส่เด้อ อืม
อืมมาเลยพี่น้อง
โอ้
แซ่บๆเหมือนกันที่เก่าแล้วครับ
ครับผม ประหยัดโซเล่ครับวันนี้ อืม
ปลาดอลีนุ่มๆพี่น้องนี่
โอ้
ขางหัวผักเกษตรก็ได้
ตำบักหุ่งกับเผ็ดอันนั้นก็ แซ่บเด็ด นี่น่าตอนเลี้ยง
อือหือ
อืม อึกอึกเหมือนสายใจครับ มีทางขวาเลย
มันทางขวาเลยเพราะ
โอ้ย สาน้ำด้วยบ่เนี่ย สุดยอดเลย
ยาน้ำพี่น้อง มามันอิ่มก่อน เขาเลยกินน้ำ
ตอนยังยังจนน้ำเบิดแล้วสิ
เอา
แล้วฉลาดด้วย กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ยังปึกคือเก่าอยู่ โอ้ย
กินปลาสลัดไปดิ
อืม
อู้เป็นด็อกเตอร์แล้วมั้ง
ว่าด็อกเตอร์ผมได้ก็เห็นได้พี่บ้าแล้วเป็นด็อกเตอร์ แต่ละคน
โอ้ มันหาลูกโดดปะ
น้ำมันเด็ด
เผ็ดแล้วพี่น้องมาเนี่ย ใส่พริกหน่อยๆนึงว่าหั่นเครื่องโล หน่อยแล้วเนี่ย ปลา ขวางลงไป ชุดตัวน้ำใส่ห้ามยังเราเป็นยัง
อืมละค่อยเป็นค่อยไป
อืมอยากๆได้ปะ
แบบไร
มาพี่น้อง
เขียงตา ทาง
น้ำรองความ
มันถ้าจะเอาไปใส่ไปซ่าผมบ่ นวดวะ โอ้
ให้พ่นไฟเราได้บัดนี้นะ เป็นไรพี่น้อง
น้ำมันห้องกับเพชร เป็นอะไรจวดจัด
สิพ่นไฟแล้วบัดนี้
เอาเว้ย ให้อื่นดูมีลงคอแล้ว
อืม
สาน้ำอย่างเดียว อ๋อ โอ้สดน้ำแล้วไม่แห้งพี่น้องเอ้ย
น้ำบกเราเก็บปลาบัดนี้
อืม สาเราเก็บตัวนี้ ปลาเก็บบ่ละไป สามสิบตอนบ่
เลยแต่เหอะ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยกินอยู่กลางห้องกลางทาน เด็ดเลย
เนี่ย ผมเลือดลมยังไง
อืม เดี๋ยวไปเนี่ย
เก็บปลาเก็บปลา เด็ดขนาด อืม อืมสีอิ่มๆแล้วพี่น้องมาเนี่ย
อืม
อุ่นตัวหนึ่งดึงมันไป นี่อ่ะ
โอ้ย โอ้สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายพี่น้อง
อ่า
เอานี่ไหม
เออเอามันไว้นั่นแหละ เอาเลย โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเป็นได้นอทางหมดยิ้มไปครับทางนี้บ่ไหวแล้วเด้ ครับผม บ่ไหวละที่ผมก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนนะครับผมที่เราก็พยายามเฮ็ดคลิปดีๆออกมาสู่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ แซ่บไปนำกันนะครับเนาะครับบัดนี้ก็ฮอดเวลาสมมาพาควรเนาะที่ผมก็สิขออนุญาตนะครับกราบลาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปก่อนนะครับเนาะครับ
ครับผม ครับ
ครับ